หลายๆหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยลุงแมนก็จะเจอพี่ฟ้าคางมาเจอหรือแม้พี่อาร์ตเองก็จะเจอว่ามึงไปเลือกตั้งให้ชนะก่อนไป
เออ
มันไม่มีทางชนะหรอกครับในเมื่อคุณไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงใน9ปี10ปีที่ผ่านมาแล้วคุณก็ไม่เคยที่จะศึกษามันแล้วคุณก็ไม่เคยที่จะเปิดใจยอมรับฟังว่า
เจอบ่อยเจอบ่อยเจอบ่อย
อืม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แม้กระทั่งในวิถีชีวิตคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายอย่างเช่นที่ผมพูดบ่อยๆก็คือระบบพร้อมเพย์เนี่ยคุณยังไม่รู้ว่าระบบพร้อมเพย์มันเป็นผลงานใครเกิดขึ้นมาในยุคไหน ใช่ไหมครับไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันทำให้คุณเนี่ยเวลาคุณมาพูดว่าไปเลือกตั้งมันไม่มีทางชนะในเมื่อคนโง่มันเยอะกว่า
อืม
ถามว่าคุณโง่เพราะอะไรเพราะคุณไม่เข้าใจทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเพราะคุณไม่ศึกษาทำไมคุณไม่ศึกษา ทำไมล่ะคุณถึงไม่ศึกษาเพราะอะไรอ่ะ
อืม
เหมือนที่ผมบอกว่าคุณมาเรียกร้องหาความเจริญของประเทศไทยแต่ผมพูดเสมอว่าเวลาคุณไปดูอัลกอริทึมอย่าง
อืม
Facebook เองเนี่ย เพจที่คนกดไลค์ล้าน2ล้าน3ล้านคือเพจอะไร
อืม
คือเพจซุบซิบดารา
เออ
อืม
เพจโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยคนกดไลค์100,000 50,000 60,000ลุงแมนแล้วลุงแมนคิดว่าคนสนใจเรื่องอะไรอะ
UTN Today.
อาสาสื่อสาร